นี่นะครับ เมื่อขุดได้แล้ว เฮาก็หยิบเอานะครับ นี่นะครับ ครับ เฮาก็ได้จาวปลวกประมาณกิโลหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการนำไปเฮ็ดจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ครับ เมื่อเฮาได้จาวปลวกมาแล้ว เฮาก็เฮ็ดนะครับ จุลินทรีย์หุงข้าวครึ่งสุกครึ่งดิบนะครับ จุลินทรีย์จะเป็นจุลินทรีย์น้ำนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำนะครับ ผมใส่เข้าไปหุงครึ่งสุกครึ่งดิบนะครับ ดิบแน่สุกแน่นะครับ จาวปลวกเฮาก็โรยลงไปนะครับ มีหลายใส่หลาย มีหน่อยก็ใส่หน่อย หรือท่านสะดวกนะครับ แบบซองที่มีขายอยู่ในแอปก็ได้นะครับ จะมีสำเร็จอยู่ จาวปลวกแบบแห้งนะครับ เฮาก็สามารถที่จะเอามาเฮ็ดนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกได้เหมือนกันนะครับ ซุมื้อเฮาบ่ต้องไปขุดหาจาวปลวกนะครับ เฮาก็ใช้แบบสำเร็จที่มีขายในเพจหรือว่าในแอปทั่วๆ ไปนะครับ เนี่ยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้ากันดีแล้ว เฮาก็เอาลงถังนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเหนียวเกินไปนะครับ เฮาก็ราดน้ำจักนิดนึง เพื่อให้นะครับ จาวปลวกได้ นี่นะครับ เพื่อให้จาวปลวกได้กระจายตัวได้ดีนะครับ จาวปลวกเฮาก็ไปขุดมาเองนะครับ เป็นการเฮ็ดต้นทุนที่บ่สูงนะครับ ข้าวเฮาก็ใส่เข้าไป หุงครึ่งสุกครึ่งดิบ เทิงข้าวเหนียวกับจาวหุงปนกันไปเลยครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเฮาก็หมักไว้ เมื่อเชื้อเดินดีแล้วนะครับ ในเวลาที่เฮากำหนดไว้ เฮาจั่งค่อยมาเติมน้ำนะครับ ผมจะใช้สองถังนะครับ ถังนี้ผมก็จะใส่นะครับ ด้านล่างส่วนหนึ่งอีกนะครับ ใส่ประมาณนี้พอนะครับ ปิดฝาหมักไว้นะครับ ครับ เมื่อครบ 3 มื้อนะครับ เรามาเปิด ก็จะเห็นจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ทำงาน ก็จะเห็นใยขาวๆนะครับ เป็นสปอร์ของจุลินทรีย์จาวปลวก แล้วก็อีกถังหนึ่งครับ อันนี้ถังใหญ่นะครับ โอ้โห นี่จะเยอะครับ ดูครับเพื่อนๆ เยอะมาก หนาแน่นเลยครับ ซึ่งจุลินทรีย์อยู่ในถัง ถังใหญ่นี่จะกระจายตัวดีกว่าถังน้อยนะครับ นี่นะครับ ถังน้อย ถังน้อยจะกระจายตัวบ่ค่อยดีปานใดนะครับ แต่ว่าถังใหญ่เนี่ยกระจายตัว จะมีสีเขียวกับสีขาวนะครับ สีขาวนะจะเป็นคล้ายๆกับเชื้อเห็ดนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกนี่มีจุลินทรีย์อยู่สามกลุ่มนะครับ มีคุณประโยชน์แตกต่างกันไปนะครับ สำหรับสีขาวนี่ก็จะซอยบำรุงต้นพืช เฮ็ดให้ต้นพืชเจริญเติบโตดี ส่วนสีเขียวนะครับ ส่วนสีเขียวนะ เขียวออกคล้ำๆจักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นไตรโคเดอร์มา จะมีอยู่สามกลุ่ม แล้วก็จะมีเชื้อนะครับ ไมคอร์ไรซา เดี๋ยวผมจะเติมน้ำนะครับ เติมน้ำแล้วก็หมักไปอีก 5 มื้อนะครับ 5 มื้อ 4 มื้อนะครับ รวมแล้วก็จะเป็น 7 มื้อ เฮาจั่งค่อยนำไปใช้นะครับ เขาจะมีราขึ้นเต็มนี่แหละครับ อยู่ในถังนี่แหละนะครับ เมื่อเฮาเติมน้ำแล้ว เฮาก็หมักต่อไปอีกนะครับ อีก 5 มื้อนะครับ เฮาก็นำไปใช้ได้ ราดรดพืชผักสวนครัวของเฮานะครับ ครึ่งถัง เพราะว่าเฮาทำเยอะนะครับ ข้าว 2 กิโลนะครับ กิโลละ 10 ลิตรนะครับ เฮาก็ใส่ไป 20 ลิตรนะครับ 20 ลิตรหรือ 30 ลิตรนะครับ ผมจะใส่เยอะๆนะครับ เพราะว่าในสวนใช้เยอะนะครับ ต้นไม้ต้นกล้วยนะครับ ต้นมะนาว เฮาปลูก ส่วนในถังน้อยนี่ก็ เดี๋ยวผมจะเทร่วมกันไปเลยนะครับ เอาลงถังเดียวไปเลยนะครับ บ่ต้องได้ อันนี้ใส่หลายถังนะครับ ในนี้เฮาก็ล้างเอา ในนี้ก็จะยังมีเชื้อราติดอยู่นะครับ เชื้อราไมคอร์ไรซา นี่นะครับ เมื่อหมักแล้วนะครับ เราจะค่อยนำไปใช้ ก็ใส่มือนี่แหละครับ ขยำ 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 ยังมีความร้อนอยู่นะครับ ข้าวจุลินทรีย์จาวปลวกที่ผมไปขุดมาใหม่ๆ แล้วก็มาเฮ็ดเลยนะครับ เฮาเอามือขยำนะครับ บ่มีถุงมือก็ใส่มือล้วนๆนี่แหละครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ควรมีติดสวนไปไว้ถ้าใช้นะครับ ผู้ใดเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน สวนหน่อยสวนหลาย สวนหน่อยนะครับ สวนหน่อยก็เฮ็ดหน่อย สวนหลายก็เฮ็ดหลายนะครับ เพื่อจะใช้ประโยชน์ให้สูงสุด เวลาเฮาหมักปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักพืชสด หรือว่าซากพืชซากสัตว์นะครับ เฮาอยากหมัก หมักขี้งัวขี้ควาย เฮาก็ใส่จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ เป็นตัวไปย่อย เมื่อเฮาราดรดต้นไม้นะครับ ก็จะมีประโยชน์นะครับ ในการรักษาเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ เพราะว่าจะมีไตรโคเดอร์มาอยู่ในจุลินทรีย์จาวปลวกนี่นะครับ ในจาวปลวก แล้วก็ยังมีเชื้อไมคอร์ไรซานะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการย่อยนะครับ คือกันกับปลวกย่อยไม้นั่นแหละครับ ปลวกตัวน้อยๆ แต่ว่าย่อยไม้ได้นะครับ ก็จะมีเชื้อมีนะครับ เฮาก็หมักไว้นะครับ ถ้าเฮาใส่น้ำหลายเจือจางเกินไปนะครับ มันก็จะเน่านะครับ เชื้อจะบ่หนาแน่น ก็จะเฮ็ดให้มีกลิ่นเหม็นนะครับ นี่แหละครับ เฮาก็ปิดไว้ อีก 4 มื้อนะครับ 3 มื้อ 4 มื้อนะครับ เฮาก็มาเปิดเบิ่งแล้วก็นำไปใช้ได้นะครับ สามารถที่จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อเฮาใส่สิหมดแล้ว เฮาก็เอาข้าวนะครับ ข้าวสุกเฮานี่แหละครับ ข้าวเย็นข้าวหยังเฮานี่ เอามาเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ปิดไว้ครับ อีก 3 มื้อ 4 มื้อมาเบิ่งนะครับ เมื่อเป็นดีแล้ว เฮาก็เอาไปใส่กับปุ๋ยหมักนะครับ ต่างๆ ใบไม้ ง่าไม้ กิ่งไม้ที่เฮาเอาไปคลุมรอบโคนไม้ เฮาเอาจุลินทรีย์จาวปลวกไปรดก็จะได้นะครับ คุณสมบัติหลายอย่างนะครับ ก็จะมีเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ เชื้อไมคอร์ไรซา และก็ประโยชน์อื่นๆ อีกมากมาย นี่นะครับ หลังจากที่เฮาหมักจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ หลังจากใส่น้ำไป 4 มื้อนะครับ เฮาก็หมักไว้รวมแล้วเป็น 7 มื้อนะครับ 7 มื้อเฮาก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ครบ 7 มื้อแล้วครับเนี่ยนะครับ ราจะมีอยู่สองสีนะครับ มีสีเขียว ราสีเขียวน่าจะเป็นกลุ่มไตรโคเดอร์มานะครับ ขอบคุณท่านอาจารย์จักรพฤกษ์ บรรเจิดกิจนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อเอ่ยนามท่านผิดก็ต้องกราบขออภัยก็แล้วกันนะครับ ท่านเป็นผู้เผยแผ่ค้นพบจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรได้นำไปใช้ ผมอีกผู้หนึ่งนะครับที่สายอินทรีย์นะครับ รักในที่จะหมักใส่ในการเฮ็ดเกษตรอยู่ในสวนหลังบ้านนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ คุณสมบัติยอดเยี่ยม ย่อยสลายตอซังนะครับ พวกใบไม้แห้ง ฟางแห้งนะครับ ก้างปูก้างปลา เศษอาหารนะครับ เฮาสามารถที่จะเอาจุลินทรีย์จาวปลวกนี้ไปย่อยวัสดุต่างๆ ที่เฮาต้องการหมักนะครับ วิธีใช้นะครับก็ 1 ต่อ 10 1 ต่อ 10 นะครับ หรือจะแบบเพียวๆ เลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่พืชนะครับ ทุกชนิดที่ท่านใช้ท่านก็ต้องพิจารณานะครับ พืชน้อย พืชใหญ่ พืชแข็งแรง พืชบ่แข็งแรงนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ ในการหมักจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งอีกคลิปหนึ่งที่ดอกดินอยากให้พี่น้องเกษตรกรได้เฮ็ดได้ทำกันเพื่อใช้เองอยู่ในสวนครับ